สวยเพื่อนสวย โอ้โห แล้ววายโคตรเยอะ แล้วมันจะโคตรวายดิครับดอกนี้โอ้ล้างไปโอ้โหอีก 1,900 ดู เฮ้ย เอาดี เฮ้ย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมคนดูทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผมดูนะฮะเอาวันนี้นะครับผมก็เกมใหม่อีกแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวจะมาลองในทุน100 บาทแล้วกันนะฮะรอบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคนดูก็ ไปดูกันนะฮะคนดูนะฮะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่เนี่ยครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยว2 บาทครับเปิดไปเลยนะครับผมคนดู ยังไงครับทุน100ของเราจะปังหรือเปล่านะครับผมมาแล้ววายมา แล้วยังไงครับผมล้างไปหนึ่งที แล้วดอกนี้โอ้ ขอสวยท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยนี่ครับผม combo สวยๆครับ3 combo คูณ10ไปอีก แล้ววันหมดครับผมมันดู scatter ยังไงนะฮะเข้าต่อเลยหรือเปล่านะครับผมดู yes เรียบร้อยนี่ครับผม830 บาท เป็นไง เอาอีกมาอีกนะคนดู แล้วจังหวะนี้ อู้หูล้างกระดานครับผม 1,400 เน้นๆครับผมโอ้โห combo ที่2อีก20สวย yes ของแท้ว่ะคนดู หวานเจี๊ยบโมเยลกันเลยทีเดียวนะครับผมดอกนี้ สวยเพื่อนสวย โอ้โห แล้ววายโคตรเยอะ แล้วมันจะโคตรวายดิครับดอกนี้โอ้ล้างไปโอ้โหอีก 1,900 ดู เฮ้ย เอาดี เฮ้ย บู <laughs> โอ้ หวานเจี๊ยบโมเยลอีกแล้วนะครับผมมันดู แล้วมันจะเวอร์ไปไหนก่อนนะครับผม แล้วดูวายมาแต่ละทีนะครับผม 4-5 ตัวครับคนดู ดูดิ ดูดิคนดู ช่า864 บาทนะครับน้องๆนะครับผมคนดู super mega win ไปดีนะครับผม อย่าเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะครับผมโอ้โหจะได้แบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียวมา auto spin ไป50หมุนแล้วกัน ยาวๆนะครับผม เอ้ามาอีกแล้วครับผมยังไง ล้างไปนี่ครับผมมาดูแล้ว ดอกนี้ <laughs> เน้นๆไปครับผม แล้วมันจะสวยไปไหนเนี่ยครับผมมาดูช็อตนี้ 4,320 บาท ของจริง โอ้โหล้างไปคนดูแล้วตามด้วยคูณมา เน้นๆไปโอ้โห ล้างกระดานไปครับผม เชี่ย 7,000 เน้นๆ คำโตๆครับดอกนี้ 7,000 โอ้ และมันสุดเกินนะครับผมจอดนี้ 7,290 บาทครับนนๆ โอ้ เอ้า อีกแล้วเหรอเฮ้ย เอาเลยยังไงล้างไปนะครับผม เอาล้างไปอีกโอ้ยสวยเบิ้ลสวยอีก 3,900 โอ้ย เกิน ไอ้ช่า อันนี้แค่เป็น10 บาทนะท่านผู้ชม แล้วดูจ่าย โคตรปังโคตรโหดโคตรอันตราย แล้วยังไงครับผม ดอกนี้เต็มสูบเต็มสูบล้างกระดานอีกทีโอ้ยอีกแล้วคนดู เอ้ย เอาดี 7,200 ช่า เอาแล้วนะฮะคอมโบสุดท้ายแล้วกันนะฮะปิดท้ายกันไปนะครับผมวันนี้ โคตรสุดโคตรโหดโคตรปังโคตรเฮงโคตรอันตรายอ่ะผมบอกเลยคนดู โอ้โหจ่ายยับยับจ่ายเน้นๆนะครับผมวันนี้นะฮะรอบสุดท้ายนะฮะ 4,320 บาทนะครับผมก็ เอามายังไหลต่อเอาไป แถมแล้วกันนะฮะดอกนี้ ยังไงก็โอ้โหมาขนาดนี้แล้วนะครับผมมาดู มาขนาดนี้แล้วครับผมมาดู โอ้โหแล้วดู แต่ละดงแต่ละดอกนะฮะ จะเข้าก็เข้านะครับผมสแกตนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมก็ โอเคเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวจัดให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมดูสวัสดีครับ